นภัสค่ะอยากจะดู
ครับปัญหาคืออะไรครับ
อยากดูของแม่ค่ะ
อยากดูแม่ที่เสียไปครับ
ค่ะแม่ชื่อนาง
แม่ชื่ออะไร
ชื่อนางเนียวรัตนพัฒน์ค่ะ
นางเนียวรัตนพัฒน์
ค่ะรัตนพัฒน์
เนียวครับเนียว
จีนเหรอ
ไม่คนไทยอะค่ะเขา
จีน
คนไทยแต่ชื่อเนียว
ชื่อเนียวโบราณโบราณ
คนคนไทยครับ
เงี้ยวเงี้ยวงี้เหรอ
เนียวนอนอหนู
เนียวเนียว
ไม่เอก
นอนหนูนอนหนูเนียว
เดี๋ยว
เนียวเนีย
เนียว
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 วชื่อ
ครับ
เนียว
เนียว
นางเนียว
เนียวรัตนพัฒน์
รัตนพันธ์
รัตนพัฒน์
รัตนพัฒน์พัฒน์
รัตนพัฒน์ตายตอนอายุเท่าไหร่
ครับ
เพราะหนูไม่ทราบเพราะว่าหนูยังเล็กอยู่
ประมาณ
ประมาณ
ประมาณตัวเองสองขวบ
ตอนนี้เธอเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้ว
ตอนนี้เจ็ดสิบห้าตายไปเจ็ดสิบสามแล้วครับแล้วตอนเสียอายุเท่าไหร่
แม่เธอก็อาจจะบวกยี่สิบปี
ไม่รู้เลยเพราะยังเล็ก ยังเล็กมาก
ตายไปตอน อายุยี่สิบกว่าใช่ไหมแม่
ประมาณนั้นนะคะเขาบอก
ก็ยี่สิบกว่าครับแล้วก็เจ็ดสิบสามก็น่าจะอยู่ที่เก้าสิบกว่าครับตอนนี้นะครับโอ้ยไม่ใช่ดิ
เขาเขาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณ
ร้อยร้อยต้นๆครับ
ประมาณ
นางเนียวรัตนพัฒน์ตายตอนอายุยี่สิบกว่าน้อยๆตายไปแล้วเจ็ดสิบกว่าปี
ประมาณนั้นนะครับ
ตายด้วยโรคอะไร
เขาบอกว่ากินยาผิดเห็นเขาเล่าให้ฟังเพราะหนูยังเล็กค่ะ
กินยาผิดครับ
กินยาผิดตายเลย
ครับ
คืออยากรู้ว่าเขาอยู่แบบไหนอยู่ยัง
ท่านเทวดานางเนียว
รัตนะ
รัตนพัฒน์
ครับ
ชื่อเนียวใช่ไหมท่านเอ๋ย
ค่ะ
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่เลยหนอ
ยี่สิบน้อยๆ
ตายไปกี่ปีแล้วพอ
เจ็ดสิบกว่าปี
ตอนเป็นมนุษย์หนอสร้างบุญไหนแล
ทราบไหมครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะยังเล็กมาก
ไม่ทราบครับ
สองขวบ
เล็กอยู่ครับ
นางเนียวตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ยี่สิบกว่าเอง
ตายเพราะโรคอะไรกันแล
เขาบอกว่ากินยาผิดเขาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าจำหน้าไม่ได้
กินยาผิด
ผมสูงหรืออะไรใส่ผ้าถุงผ้าตุ่งใช่ไหม
คงอย่างนั้นนะคะ เมื่อก่อน
จังหวัดอะไรนางเนียว
ผมหยิกหรือดัดใช่กระไร
ผมผมหยิกไหมฮะผมจะโศก รูปมีไหมฮะ
ไม่มีลูกค่ะ
ผมไม่มีรูปด้วยไม่ทราบเลยครับ
ไม่นางเนียวจังหวัดอะไร
เพราะยังเล็กมาก จังหวัดสงขลา
สงขลาครับ
เป็นคนสงขลา
ค่ะ
ตายที่บ้านใช่ไหม
ใครที่บ้านเขาเล่าให้ฟังหมดไม่รู้เรื่องเลย
ครับใช่ครับ
ตายที่สงขลาตายที่บ้านกินยาผิด
เขาเล่าอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้สองขวบเองอะ
อ่าครับครับ
ยังเป็นสาวอยู่
ขอเวลาหน่อยท่านเอ๋ย ภาพมันซ้อนแหละนะ บางทีเห็นยืนยิ้มกอดอกอยู่ค่ะ
ก็ทำบุญไปให้ได้หรือเปล่าทำบุญบ่อยๆอย่างนั้น
ชื่อเนียวใช่ไหมท่านเอ๋ย
ค่ะ
ใช่รัตนพัฒน์
ตายไปเจ็ดสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
เขาไปเกิดได้ยัง
เห็นเป็นเช่นนี้หนา ได้ไปเกิดแล้วสิครา
โอ้โชคดี
เกิดใหม่แล้วเอ่ย
โอ้โชคดีจัง
นางเนียวไปเกิดแล้ว
เป็นผู้หญิงน่ะท่านหนา
เป็นหญิง
อายุสี่สิบแล้วสิครา
โอ้
เป็นลูกเป็นหลานแล้วมั้ง เกิดเป็นลูกเป็นหลานได้เปล่าครับ
อ้าว ไม่ต้องไปห่วงแล้ว
มีบ้างไหมคนรอบข้างนั่นแหละผมสูงผมหยิกหรือว่าดัดผมสั้นนั่นแหละหนอชอบยิ้มหัวเราะฟันขาวค่ะ
พอเขาหยิก
มีไหมครับ ผมสูง
เธอไม่เคยเห็นแม่เธออยู่แล้วใช่ไหม
ผมหยิก
ค่ะ
คนที่เป็นญาติมีไหมครับ
มีค่ะ
มีครับ เพราะปู่บอก
นั่นแหละแม่เธอมาเกิดเอ๋ย
อ๋อ
แม่เธอมาเกิด
เพราะปู่บอกว่าไปเกิดแล้วเป็นหญิงผอมสูงผมหยิกยิ้มฟันขาวครับว่าเป็นญาติแม่มีไหมท่าน
ขาหัวหยิก อาจจะเป็นหลาน
มีป่ะ
มีเป็นหลาน
มีครับ เป็นหลานขอรับ
อายุประมาณเท่าไหร่
ก็สี่สิบกว่าเลยค่ะ
สี่สิบกว่าครับ
เกือบเกือบห้าสิบแล้วมั้ง
สี่สิบกว่านางเนี่ย
อารมณ์ดีใช่ไหม
ค่ะ
อารมณ์ดีไหม
ชอบยิ้มฟันขาวยิ้ม
อารมณ์ดี ใช่ค่ะ
โอ้โหใช่ครับมีครับ
อ้าวแม่เธอไปเป็นหลานเธอแล้ว
ค่ะ
ตามนี้
ทีนี้อยากรู้สามีได้ไหม
อยากจะทราบเรื่องสามีด้วยครับ
แต่ก็เกิดแล้วเราก็
เอาเดี๋ยวก่อนทีละเรื่องเอาเป็นว่าต้องทำบุญอะไรให้นางเนี่ยวเปล่า
อยากได้อะไรไหม
สุดแล้วแต่ลูกนั่นหาจะส่งบุญกุศลให้ไหมเล่าค่ะ
พร้อมหมดไหมครับ
ได้ค่ะบวชอยู่แต่ว่าช่วงนี้จะจะผัดไปเดือนพฤษภา
พร้อมครับ พฤษภาพร้อมพร้อมจะเป็นเดือนพฤษภาขอรับ
อ่าอ่าอ่ากี่วันนางเนี่ยว
สิบห้าวันก็ได้ท่านเอ๋ย
ทดแทนบุญคุณแม่ในอดีตไปสิบห้าวัน
จะมาแบ่งพี่สาวได้ไหมคะให้พี่สาวมาด้วย
ได้ ขอแบ่งกับพี่สาวขอรับ
ให้พี่สาว
ไม่รู้เธอไปบาจัดการกันเองตามนี้สิบห้าวัน
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ้าว
อ่าส ขอ
สามี
ขออยากทราบสามีขอรับ
สามีชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสมสมพรอรุณนามสกุลอรุณสมพร
สมพรนามสกุล
อรุณ
อรุณครับนามสกุลอรุณ
เขาตายอายุห้าสิบห้า
ตายอายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าปีตายไปกี่ปี
ตายมาตั้งพศสามแปด
สามห้า
พศสามแปด
หรือสามห้าพศสามห้า
เอาสามห้า
ค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่
ห้าสิบห้าตอน
อายุห้าห้าตายตอนสามห้า
ตอนพศ สามห้า
อายุห้าสิบห้าตายตอนสามห้าครับสองห้าสามห้า
ตายไปสามสิบเอ็ดปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
นายสมพรนามสกุลอรุณ
ครับ
ตายตอนอายุห้าสิบห้า ตายไปแล้วสามสิบเอ็ดปี
ครับ
ป่วยเป็นโรคอะไร
เขา ไปรบแล้วก็มีสะเก็ดระเบิดนะคะ
ไปรบโดนสะเก็ดระเบิดครับ
กล่องเสียงระเบิด
ทหาร
ไปรบครับเป็นทหารไปรบแล้วโดนสะเก็ดระเบิดทันทีเลยเปล่าครับหรือว่า
ได้อยู่โรงพยาบาลหลายวันกัน
อ๋อโดนสะเก็ดระเบิดครับแล้วก็มามาเสียที่โรงพยาบาลครับ
ตาย อ๋อโดนโดนระเบิดตาย
โดนสะเก็ดระเบิดครับ
แล้วมาตายที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรครับ
โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ตายที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ
ตายที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ
หนึ่ง มันกี่คน
นายสมพรอรุณ
อันนี้ของใคร
ไปโดนสะเก็ดที่จังหวัดอะไร
จังหวัดน่านค่ะจังหวัดน่าน
ไปรบที่ไหนครับ ไปโดนที่น่านครับ
น่าน
ครับ
ตอนนั้นเขาเรียกไอ้ไอ้ไอ้
ผกคป่ะ
ใช่ค่ะ
สมัยผกคครับ
ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ
ครับ
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
นายสมพรนามสกุลอรุณ
ตายอายุเท่าไหร่แล
ห้าสิบห้าปี
ตายด้วยโรคอะไรหนอ
โดนสะเก็ดระเบิด
ตายไปกี่ปีแล้วเอ๋ย
สามสิบเอ็ดปี
ตอนเป็นมนุษย์ทำบุญบ้างไหม
เป็นทหาร
ทำนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยว่าง
ทำนิดๆหน่อยๆครับ
ทหารออกรบใช่ไหมแล
ทำ ค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นทหารอยู่เอ๋ย
นี่ค่ะ
โดนยิงตัวพุนเลยนะ
อืม
เห็นเลือดทะลักตามกายเลยค่ะ
โดนระเบิด
นั่นแหละนะยังเจ็บปวดอยู่เอ่ย
เฮ้ยทำยังไงคะแม่
คุณนะครับ
ตาย มาอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันตาย
ไม่อยู่เข้าเข้าออกหลายวันเหมือนกันค่ะ
เข้าเข้าออกออกครับ
เพราะเขาออกออกเหรอ
ครับหลายวันอยู่ครับ
ถ้าก็ หลายหลายหลายเดือนนะไปอยู่สามวันสี่วัน
ท่านเอ๋ยจิตตอนเลยนั่นหนอ ตกใจตกใจแหละพอโดนกระสุนหนอจิตมันตกนั่นแหละเอ๋ยจิตมันดับตรงที่ตายนั่นแหละท่านหรือไม่ตายตรงนั้นนั่นแหละหนอแต่จิตโดนตรงที่มันโดนยิงพอนั่นแหละหนอจึงฝังอยู่ตรงนั้นแหละ
คือพูดง่าย สติแตก จิตแตก
ใช่แล้วท่าน
ค่ะ
กูตายแล้ว
ครับ
ความทรมานเลยมาเยือนหนอ
อ่ะ
ยังเจ็บปวดรวดร้าวในกายพอ ยังทรมานหนอท่านเอ๋ย
ยายช่วยยังไง
ทำความดีทำไว้ไม่มีช่วย ให้ผมป่วยเจ็บทรมาน
อ้าว
ไม่ค่อยทำบุญ
ภรรยาจะมาทำบุญให้นายสมพรแล้ว ให้เขาบวชให้กี่วันเธอจะบวชให้เขาเปล่า
บวชค่ะแต่เดือนเมษาค่ะ
พี่ อันนี้เขากินแล้วเขาออกเขาเททิ้ง
เดือนเมษานู่น
เมษาจะบวชให้นายสมพร
ค่ะ
เออ อาสมพรเอากี่วันบอกมาก่อน
เก้าสิบเหรอครับ สามสิบวันครับ
โอเคเปล่า
โอเคค่ะ
พร้อมไหมครับพร้อมครับ
พร้อมค่ะ พาหลานมาด้วย
ครับเดี๋ยวค่อยพุทโธครับ
ได้ไหมพาหลานมาบวชด้วย
อ่าสมพรภรรยาจะบวชให้แล้ว เอาอาหารการกินอะไรบ้างเสื้อผ้าอะไรบ้าง
ที่ทำบุญไปให้ได้เปล่าถามมาด้วย
กินอะไรก็ได้ครับเอาที่
กินอะไรก็ได้เธอจำได้ป่ะเขาชอบกินอะไร
จำได้ไหม
จำได้อ่ะ
จำได้ครับ
ใส่เขากินไปเสื้อผ้าเอาอะไรชุดขาวไหม เอาชุดขาวให้เขาละกัน
ขอรับ
ชุดขาวติด
ปล่อยสัตว์อะไรจ้า
หนึ่งชุดครับ
ขอพระพุทธรูปหน่อยครับ
ขอพระพุทธรูปด้วยครับ หน้าตัก
อ่า
แบบไหนอ่ะ
แบบไหนครับหน้าตักเท่าไหร่ครับ
ไหนก็ได้ขอได้เป็นที่พึ่ง
อ๋อ
เป็นที่พึ่ง
แล้วแม่แล้วแต่แม่จัดให้ครับ
ค่ะค่ะ
เอาไว้เป็นที่พึ่ง
ที่ลูกเต้าทำให้ทุกปีทุกครั้งนี่ได้รับกุศลไหม ทุกครั้งที่วันตายลูกก็จะทำให้ทุกปี
ลองถามว่าดูครับ
แต่ว่าปีครบรอบวันตายทำบุญให้ได้รับไหม
ได้ไหมได้ไหมคะลูกก็ทำให้อยู่ประจำ
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เลย
เดี๋ยว แล้วมีความทุกข์อะไรที่ต้องการจะทำไม่ให้
ปล่อยสัตว์แล้วใช่ป่ะ
ยังครับ
ปล่อยสัตว์อะไรจ้าเอารายการให้เรียบร้อยก่อน
ไปเต่าห้าตัวครับ
เต่าห้าตัว
เต่าห้าตัวสังฆทานหนึ่งชุด
ขอรับ
อ่า เขาบวชให้จะได้ออกจาก อารมณ์ที่ถูก ทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วยจะได้ไปเกิดเลยตามนี้นะ อ่าไป
เดี๋ยว แค่นี้นะครับ
ค่ะ
อะไรต่อไป
นะครับถอยหลัง เดี๋ยวหลังแป๊บนึงแป๊บนึง
นายเตชสิทธิ์คือใครวะ